สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์วันนี้พบกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน ห้า ปีขาน วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่จิ้น ดารานะครับระหว่างนักร้องแรปเปอร์หนุ่มกับนางเอกสาว ทั้งสองคนก็เพิ่งเลิกลากับคนรู้ใจไปสักระยะหนึ่งนะครับ ทำให้หัวใจยังว่างทั้งสองคนนะครับ ทั้งสองคนนั้นมีภาพปรากฏบนโลกออนไลน์นะครับในร่วมงานปาร์ตี้แล้วก็มีภาพมีเฟรม มีร่วมเฟรมกันนะครับทำให้ มีผู้คนแอบลุ้นกันว่าเอ๊ะคู่นี้อะไรยังไงนะครับเลยจัดให้ เพื่อให้ท่านผู้ชมหายสงสัยกันนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณโต้ง ทูพี พิทวัส พฤกษกิจกับคุณพลอย เฌอมาลย์ ไลลาบุญยศักดิ์นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันว่า เรื่องความรักของคู่นี้มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับ มาดูไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งนะครับคุณลิเดียสลันรัตน์นะครับประกาศสถานะโสดให้กับเพื่อนซีนะครับคุณพลอย เฌอมาลย์ บนคลิปที่เผยแพร่บนสื่อออนไลน์นะครับมีคนจับตาความสัมพันธ์ แรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพีกับพลอย เฌอมาลย์หลังมีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่แอบปลูกต้นรักกันหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะช่วงนี้โต้งพลอยเหมือนตัวจะติดกันยังไงไม่รู้นะครับเห็นภาพใกล้ชิดกันบ่อยๆนะครับใน TikTok ของวงไทเทเนียมนะครับคุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีน่าภรรยาคุณเวไทเทเนียมทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายคลิปบรรยากาศนะครับขณะที่แก๊ง เพื่อนฮิปฮอปของสามีนะครับกำลังดินเนอร์ฉลอง วันเกิดครบรอบ ยี่สิบสาม ปีไทเทเนียมนะครับโดยมีสมาชิกในวงชวนเพื่อนสนิทครอบครัวนะครับคนรักมาร่วมปาร์ตี้กันโดยมีโต้ง ทูพีและพลอย เฌอมาลย์ มาร่วมงานกันด้วยนะครับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับมาแจมด้วยมีเสียงแซวพูดว่าแพนมาคู่นี้หน่อยนะครับทำให้ทั้งคู่นะครับคุณพลอยกับคุณโต้งเนี่ยก็เลยยกมือปิดบังทำสัญลักษณ์วงไทเทเนียม ปิดบังใบหน้าหน่อยหนึ่งนะครับแฟนๆให้ได้เห็นคลิปนี้ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงคู่โต้ง ทูพี พลอย เฌอมาลย์อาทิ ชัวร์แล้วใช่ไหมเพื่อนเพื่อนแซวเปิดตัวสักขนาดนี้ยินดีด้วยนะคะนะครับ ทูพี พลอยสรุปจริงนะครับ เชียร์พลอยโต้งน่ารักนะครับแล้วก็แซวสักขนาดนี้มี something แหละอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากพื้นดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณพลอย เฌอมาลย์หรือมีชื่อจริงไลลาบุญยศักดิ์นั้นเกิดวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงกับวันพุธแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ปีจอนะครับ อายุปัจจุบันคือ สี่สิบ ปี หก เดือนกับ หก วันนะครับ ย่าง สี่สิบเอ็ด ดวงชะตาของคุณพลอยเนี่ย ผมเคยโพสต์ไว้หลายครั้งนะครับ ในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ จะขอข่าวคร่าวๆนะครับ เป็นคนเกิดวันพุธพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนได้รู้เร็วปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีมีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเอง มีสัญชาตญาณการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนใครนะครับ ดาวเดือนเกิดมีดาวอังคารกุมเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายไม่กลัวใครตรงไปตรงมาตัดสินใจเร็ว กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงไม่ชอบการรอคอยนะครับโดดเด่นเรื่องงานนะครับเพราะว่าศุภะนั้นมีสิบสี่จักรพรรดิเกียรติยศชื่อเสียงความมั่นคงเรื่องศิลปะและความเป็นศิลปินก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นมูละในทางทักษา แปลว่ามั่นคงความรักคู่ครองนะครับความรักดาวศุกร์ความรักไม่จางหายไปจากชีวิตนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นมูละในทางทักษาความมั่นคงครอบครัวมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือพันธุไปกระทบมหาอุปถัมภ์ เกื้อหนุนดีนะครับข้อเสียคือพันธุไปกระทบกรรมะมีวิบากกรรมบางอย่างในความเป็นครอบครัวนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้มีปัญหานะฮะดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์อยู่บนฐานพระเสาร์กำลังสองเสถียรความรักไม่ค่อยแน่นอนคู่ครองปัตตนิ มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือปัตตนิไปกระทบโภคาจะได้คู่มีทรัพย์เป็นมนตรีในทางทักษะเขาคู่เกื้อหนุนแล้วครับข้อเสียคือปัตตนิไปกระทบทาสาในอังควิชามีปัญหาหรือเหนื่อยเรื่องความเป็นคู่ครองนะครับมาดูในส่วนของคุณโต้ง ทูพี พิทวัส พฤกษกิจนะครับ เกิดวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามตรงกับวันพุธขึ้น สิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเมียนะครับอายุปัจจุบันคือสามสิบสองปีห้าเดือนกับ ยี่สิบแปดวันย่างสามสิบสามนะครับเป็นคนวันพุธเนี่ย เอ่อเหมือนคุณพลอยเลยนะครับพูดจาฉลาดเหมือนกันลักษณะคล้ายๆกันเดือนเกิดมีดาวพุธกุมด้วยนะครับคนที่วันและเดือนเป็นดาวเดียวกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูง โดดเด่นเรื่องงานนะครับเพราะว่าสุภาพมีสิบเอ็ดราชาโชคกัมมันกัมมะนั้นมีสิบสี่จักรพรรดิเรื่องความรักคู่ครองนะครับความรักดาวศุกร์ คนที่ดาวศุกร์เกาะราหูนะครับมักจะไม่สมบูรณ์ในเรื่องของความรักไปกระทบนาวังด้วยนะครับมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในนั้นมั่นคงครอบครัวจุดที่เป็นพันธุนี้ ค่อนข้างเสียหายเพราะพันธุไปกระทบมรณะนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นละพะจุดนี้ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์ ไปกระทบมัชฌิมานะครับแปลว่าความผันผวนคู่ครองปัตตนิ จุดนี้ค่อนข้างมีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะปัตตนิไปกระทบกาลกินีในพื้นดวงนะครับมีปัญหาเรื่องคู่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดวงชะตาแบบนี้ เรื่องงานกับเรื่องความรักช่างเดินสวนทางกันซะเหลือเกินนะครับมีความเสียหายหลายจุดแล้วก็เป็นดวงที่น่าเห็นใจยิ่งในเรื่องของความรักนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับคุณโต้ง ทูพีกับคุณชอยพลอย เฌอมาลย์นะครับ คุณพลอยเกิดวันพุธคุณโต้งเกิดวันพุธนะครับเกิดวันเดียวกันนะครับไปกันได้ไม่เสียหายเดือนเกิดคุณพลอยเป็นดาวอังคาร คุมนะครับคุณโต้งเป็นดาวพุธคุมนะครับเป็นคู่กลางๆไม่เสียแต่ก็ไม่เด่นนะครับเรื่องความรักความมั่นคงครอบครัวมั่นคงคู่ในดวงชะตาคุณพลอยค่อนข้างจะมีภาษีดีกับคุณโต้งนิดนึงนะครับคุณโต้งนั้นมีปัญหาหลายจุดที่กล่าวมานะครับ เรื่องความเป็นคู่ครองคุณพลอยได้คู่มีทรัพย์คุณโต้งมีปัญหาเรื่องคู่ครองโดยตรงนะครับโดยเฉพาะถ้าเปิดเผยเป็นทางการกับผู้ใดนะครับมาดูช่วงอายุจรนะครับ ในช่วงที่คุณพลอย เฌอมาลย์อายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด เนี่ยราวๆสักตั้งแต่กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องรักครั้งใหม่มีโอกาสเป็นไปได้เลยนะครับเนื่องจากปัตตนิเป็นศรีและภริยังเป็นมนตรีในทางทักษาในดวงชะตาของคุณโต้ง ทูพีอายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม เนี่ยตั้งแต่ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนื่องจากปัตตนิ เป็นศรีในทางทักษาเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมนะครับพอจะสรุป จากดวงชะตาของทั้งสองคนดังนี้นะครับถ้าดูจากวันเกิดและเดือนเกิดทั้งดวงชะตาทั้งสองคนนะครับก็ถือว่าพอไปกันได้นะครับในมีในมีดวงชะตาของคุณโต้ง ทูพีนั้น มีความเสียหายด้านความรักคู่ครองเกือบทุกจุดเลยนะครับส่วนของคุณพลอย เฌอมาลย์นั้นหากได้คู่โฉลก ก็มีความรักที่ยาวนานได้เช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของทั้งสองคนเนี่ย ช่วงอายุจรนะครับคุณพลอยอายุ สี่สิบ ย่าง สี่สิบเอ็ด รักครั้งใหม่เป็นไปได้คุณโต้ง ทูพีอายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม รักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมองในภาพรวมหากถามว่า คู่นี้นะครับมีโอกาสเป็นคู่จิ้นได้ไหมก็ต้องขอตอบท่านผู้ชมว่าได้นะครับถ้าหากถามว่าคู่นี้มีโอกาสเป็นคู่จริงได้ไหม อันนี้ต้องขอตอบว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคู่นี้นะครับถ้าจะให้วิเคราะห์ จากดวงชะตาแล้วนะครับคงจะคบหาดูใจกันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับจะใช้เวลาไม่นานนัก เมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับต่างคนก็ต่างเดินเส้นทางของตัวเองนะครับท้ายนี้นะครับต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าคู่นี้นะครับเหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริงนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ ในดวงชะตาของทั้งสองคนในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามักกี่ยี่สิบปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาบุคคลในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างคือหนึ่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสองร้อยคู่เลือกชมตามอัธยาศัยตามที่ท่านชอบเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ